ชัดไหมได้ยินชัดไหม พูดดังแล้วนะ อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาปึ๊บปั๊บ Live กันอีกแล้วเนาะ ก็ถ้าใครที่เข้ามาแล้วก็ sound check นิดนึงนะคะ ว่าได้ยินเสียงชัดไหมภาพชัดไหมนะคะ ตอนนี้สาวแซ่บก็อยู่ที่สถานีรถไฟโตเกียว Station นะคะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางในโตเกียวนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากๆนะคะ แล้วก็เป็นวันที่เริ่มต้นเปิดกีฬาโอลิมปิกนะคะ เดี๋ยวสาวแซ่บจะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศว่าเออคนญี่ปุ่นเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แล้วก็ บรรยากาศ โดยรวมเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่สถานีโตเกียว Station นะคะ อยู่ทางฝั่งมารุโนโนอุชินะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องนิดนึงนะคะ รอนิดนึงนะ ภาพอาจจะดำนิดนึงนะคะ โอเค ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ที่ช่วย confirm ว่าภาพชัดเสียงชัดเนาะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศของสถานีโตเกียวนะ ที่ผู้คนถ้าถามว่าเยอะไหมก็คึกคัก แต่ว่าไม่ได้เยอะแบบหนาแน่นนะคะ อันนี้ก็ ตรงนี้เป็น โอเค ภาพอาจจะกระตุกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้สาวแซ่บอาจจะอ่านคอมเมนต์ทุกท่าน ไม่ถนัดนะ ตรงนี้นะคะก็เป็นตัว stand ตัวที่ตั้งเขาดาวเวลานะคะ ก็เป็นไฮไลท์ของสถานีโตเกียวเนาะที่ใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาก็จะเอ่อ เขาก็จะแวะมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตัวเขาดาวเวลาเนี่ยเป็นศูนย์วันแล้วนะคะ เหลืออีก ห้าชั่วโมงห้าสิบเจ็ดนาทีนะคะ ก็จะเข้าสู่พิธีเปิดโตเกียวโอลิมปิกนะคะ เนี่ยนะคะ ทุกคนก็มาถ่ายรูป ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ คนญี่ปุ่นเองเขาก็ ตื่นตาตื่นใจกับตรงนี้นะคะ อากาศร้อนค่ะ เดี๋ยว ให้ทางพี่โอลุงช่วยขึ้นอุณหภูมิให้นะคะ ขึ้นแล้วนะ อุณหภูมิ สามสิบเอ็ด องศา แต่ความรู้สึกคือแบบมันร้อนมาก ถึงแม้จะมีลมนิดๆก็ ก็ยังรู้สึกร้อนอยู่นะคะ ตรงนี้นะ เมื่อเช้านี้เวลาประมาณเที่ยง เที่ยงสี่สิบนาทีนะคะ เขาก็มีการแสดงของ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ เครื่องบินเนาะ ที่เรียกว่า Blue Impulse นะคะ เขาก็ มาบินผ่านเป็นช่วงระยะเวลา ยี่สิบ นาที คนก็มายืนรอนะคะ ตอนนี้ก็เนี่ยค่ะ ทุกคนก็มา ถ่าย เอ่อ ภาพเป็นที่ระลึกนะคะ คนเยอะแต่ว่ามันมันไม่ได้หนาแน่นนะคะ จากตรงที่สาวแซ่บยืนนี่คือแบบหลวมๆเลยนะคะ นี่ก็ให้ดูบรรยากาศเนาะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าสถานีโตเกียวนะคะ พิธีเปิดจะเริ่มที่ญี่ปุ่น สองทุ่ม ที่เมืองไทย หกโมงเย็นนะคะ เพื่อนๆสามารถติดตามชมได้ตาม รายการทีวีเนาะ ช่องทีวีอย่างไทย พี บี เอส ก็ถ่ายทอดสดนะคะ เดี๋ยวสาวแซ่บก็ต้องรีบกลับบ้านไปดูเหมือนกัน วันนี้อากาศดีแดดดีโอ้ร้อนปิ้งปังมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ถ้าถามว่าคนเยอะไหม ส่วนตัวมองว่าไม่ได้เยอะ เพราะว่ามันยังสามารถเดินได้ยังหลวมๆเนี่ยค่ะ ก็เดินกันแบบโล่งๆ อาจจะแน่นนิดนึงแค่เฉพาะตรงที่เขามาถ่ายรูป เอ่อ นับเวลาย้อนหลังอะนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นเวลา ศูนย์แล้วก็คือเริ่มที่จะ แข่งขันกีฬาแล้วนะคะในวันนี้ ส่วนป้ายทางด้านหลังเนี่ยก็เป็นตัวนับเวลาของพาราลิมปิกนะคะ ก็จะดูว่าทุกคนเขาก็ระมัดระวังตัวเองกันเหมือนกันเนาะ รายการทีวีเองก็มา สัมภาษณ์ผู้คนที่มาแถวนี้นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าช่องไหน เป็นช่องญี่ปุ่นนะคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวสาวแซ่บจะให้เพื่อนๆดูด้านหลังนะ ด้านหลังนี้เขาก็เป็นตัวเขาดาวนะคะของพาราลิมปิก ซึ่งก็เหลืออีก สามสิบสอง วันหรือประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะอ๋อแชมป์มารายงานตัว โอ้มีเพื่อนๆมาชมจากเชียงใหม่ด้วยนะคะ ฟ้าใสมากน่าจะร้อนๆมากๆค่ะ ก็ สามสิบเอ็ด องศา แต่ความรู้สึกมันร้อนกว่านั้นนะเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ของบริเวณหน้าสถานีโตเกียว Station นะคะ วันนี้เราอาจจะไลฟ์ไม่ได้นานมากนะ แต่ก็จะพยายามเอ่อ ไลฟ์อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชม เชื่อว่าหลายๆคนอยากจะดูบรรยากาศเนาะว่าแบบเออบรรยากาศภายนอกเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็จะพยายามเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็ส่งให้เพื่อนๆได้ชมกัน ส่วนพิธีเปิดเนี่ยเดี๋ยว <coughs> สาวแซ่บก็กลับบ้าน ไปรอชมหน้าจอเหมือนกับเพื่อนๆทุกคนเหมือนกันนะคะอ๋อเคยไปยืนถ่ายรูปที่นี่ใช่ไหมคะ โอเค อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะคะอันนี้ก็หลายๆสำนักงานเอ่อหลายๆสำนักข่าวก็มาถ่ายทำกันนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ <coughs> โตเกียวหน้าร้อนร้อนมากค่ะ อากาศ สามสิบเอ็ด องศานะคะ แต่ว่าความรู้สึกคือมันร้อนร้อนมากกว่านั้นจริงๆนะคะ คนเยอะเยอะแค่ตรงหน้าป้าย standee นี่แหละค่ะ แต่ว่าตรงบริเอ บริเวณอื่นมันก็แบบโล่งๆอะนะคะ อันนี้เราก็จะไม่ไม่เข้าไปตรงนั้นเนาะ เดี๋ยวเรายืนห่างๆ เก็บบรรยากาศรอบๆให้ชมกันนะคะ เออคงบรรยากาศตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นนะ ส่วนตัวก็รู้สึกแบบเออ ผู้คนสีสันบรรยากาศ แต่ว่ามันเหงาอ่ะ มีความรู้สึกว่ามันเงียบเหงา คือถ้าเป็นเหตุการณ์ปกติในสภาวะที่ปกติมันก็คงจะ ดีกว่านี้อะเนาะ เนี่ยนะคะ เหล่าบรรดาช่างภาพก็ออกมาถ่ายภาพกัน ในสถานีรถไฟโตเกียวเนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจแบบยืนประจำการแน่นทุกทุกซอยนะคะ ก็ เป็นเรื่องธรรมดาที่เขาดูแลความปลอดภัยเนาะของสถานี ทำงานไปด้วยนั่งชมไปด้วยที่เมืองไทยยังไม่หยุดใช่ไหมคะ ที่ญี่ปุ่นวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันกีฬา ก็เป็นวันหยุดเขาเรียกเอ่อ National Holiday นะคะ วันหยุดราชการ นี่ก็เป็นบรรยากาศสถานีโตเกียวนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่าโควิดก็น่ากังวลนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะสาวแซ่บก็เลือกที่ยืนที่มันแบบโล่งๆ ซ้ายและขวาไม่มีใครไม่มีผู้ใดนะ ก็ให้เพื่อนๆได้ดูภาพแบบห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อ๋อ ดีจังค่ะ ได้ฉีดวัคซีนเข็มแรกแล้วเนาะ พี่ยบลุงก็ได้ฉีดแล้วนะคะ ส่วนสาวแซ่บรอเดือนหน้าค่ะ ได้คูปองมาแล้วแหละ แต่ว่า จองคิวยังไม่ได้ เขายังไม่เปิดนะคะ ขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะ นี่ก็เก็บภาพบรรยากาศหน้าสถานีโตเกียวมาให้เพื่อนได้ชมชมได้ชมกันนะคะ อุ๊ยพูดติดขัดเลย เมื่อเช้านี้นะคะ ก็ พี่อบลงได้ลงโพสต์เนาะเกี่ยวกับ Blue Impulse นะคะ ก็เป็นการแสดงโชว์บนท้องฟ้านะคะ เขาบอกว่ามันเป็นธรรมเนียมเป็นประเพณีนะคะ ตั้งแต่โอลิมปิก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็คือทางเอ่อ Japan Self Defense นะคะ Air Force เนี่ยเขาก็จะมาทำการแสดงโชว์ หรือคนญี่ปุ่นเขาเรียกกันว่า Blue Impulse นะคะ แสดง ขับเครื่องบินเนาะแล้วก็วาดลวดลายบนท้องฟ้านะคะ เพื่อนๆสามารถดูได้ในโพสต์นะคะ พิธีเปิดจัดที่สนามกีฬาแห่งใหม่ที่เขาเพิ่งสร้างนะคะ โคคุริสึเกียวกิโจอยู่ในเขตชินจูกุนะคะ ซึ่งคิดว่าเราคงไม่ได้เข้าไปตรงนั้น เพราะว่า ก็คนน่าจะหนาแน่นมากๆนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวจะ ถ่ายเก็บบรรยากาศสถานที่ต่างๆในโตเกียวให้เพื่อนๆได้ชมละกันนะคะ ส่วนพิธีเปิดเนี่ยทุกคนก็นั่งนั่งรอหน้าจอทีวีนะคะ เดี๋ยวสาวแซ่บก็ต้องรีบกลับบ้านไปนั่งดูเหมือนกัน ว่าอยากอยากชมนะคะ ก็จะให้กำลังใจนักกีฬาด้วย แล้วก็นักแสดงทุกท่านในพิธีเปิดเนาะ เอ่อถ่ายทอดสดทางทีวีนะคะ ก็ที่ญี่ปุ่นจะเริ่มสองทุ่มที่เมืองไทยเริ่มหกโมงเย็นนะคะ สามารถรับชมได้ที่ช่องไทย พี บี เอส ก็มีถ่ายทอดสดนะ เท่าที่สาวแซ่บทราบนะในเมืองไทย ส่วนที่ญี่ปุ่นก็ดูช่อง เอ็น เอช เค นะคะ แล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีหลาย ๆ ช่องเลยที่ได้เอ่อได้ลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดเนาะ ก็ร่วมเชียร์นักกีฬาไทยนะคะ แล้วก็นักกีฬาจากทั่วโลก นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ นี่ก็เป็นสถานีโตเกียว เป็นแลนด์มาร์คนะคะ แห่งหนึ่งของโตเกียวนะคะ เอ่อทาง YouTube ของโตเกียวโอลิมปิก สองพันยี่สิบ น่าจะมีถ่ายทอดนะคะ รถไฟว่างค่ะ รถไฟโล่งไม่เบียดเลย แต่ว่าในเอ่อในเมืองไม่แน่ใจนะคะว่าว่าแน่นหรือเปล่า หมายถึงว่าในเส้นที่ไปสนามกีฬานะคะ แต่ว่าเท่าที่ดูข่าวเมื่อเช้าคือค่อนข้างคนค่อนข้างแน่น เราก็เลยเลี่ยงไม่ไปดีกว่า เราก็เนี่ยค่ะ เก็บบรรยากาศรอบๆภายนอกนะคะ ก็เดี๋ยวก็รีบกลับบ้านแล้วเหมือนกัน เพราะว่าอยากอยากชมพิธีเปิดนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คืออากาศร้อนมาก ร้อนจริงๆ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนอกเหนือจากตรงที่เป็นตัวเขาดาวนะคะ ให้เพื่อนๆดูเนี่ยค่ะก็จะเห็นว่าคนก็ไม่ไม่ได้เยอะมากนะคะ ดูทุกคนระวังตัว ก็รีบถ่ายรูปแล้วก็รีบเดินออกมานะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นคนแบบยืนห่างๆกันนะคะ บางคนก็เอาเลนส์บาซูก้าเนาะซูมเข้าไป วันนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าเราอาจจะ Live แต่ละที่เนี่ยไม่นานมากนะคะ ก็ขอเป็นช่วงๆ เป็นหย่อมๆ ตรงนี้ถ้าเราเดินตรงไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นพระราชวังนะคะ Imperial แล้วก็ในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยสองข้างทางตรงนี้ก็จะสวยงามมากๆเลย ก็เป็นอีกหนึ่งพิกัดเนาะเอาไว้ญี่ปุ่นเปิดประเทศแล้วหมดโควิดแล้วเพื่อนๆกลับมาเที่ยวนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถท่องเที่ยวกันได้ ตรงนี้เขาก็มีแบบจ็อกกริสนะคะ เป็นเขาเรียกอะไรอะคล้ายๆกับที่อาบน้ำเนาะเผื่อใครชอบวิ่งนะ ก็มาวิ่งรอบพระราชวังอิมพีเรียลตรงนั้นได้ประมาณหกกิโลเมตร สมัยก่อนสาวแซ่บเคยเคยมาซ้อมวิ่งอะนะคะ ก็บรรยากาศดี หรือคนที่ชอบปั่นจักรยานเขาก็มีแบบที่เช่าจักรยานนะ ให้เราเช่าแล้วก็ปั่นไปรอบๆ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นบริเวณหน้าสถานีโตเกียวสเตชันที่เขามีการปรับปรุงใหม่ ซึ่งตอนนี้ก็กว้างขวางสะอาดสวยงามนะคะ เดินเล่นได้กว้างๆเลย แล้วก็เป็นไฮไลท์ให้นักท่องเที่ยวมาเช็คอินกันนะคะ สวัสดีค่ะ อ๋อ <laughs> สวัสดีค่ะเต้ย สบายดีค่ะ โอเค เห็นร้านบีมด้วยใช่ มีร้านบีมอยู่ที่ตึกตรงนี้นะคะ อยู่ที่ตึกด้านหลัง คิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงสาวแซ่บไปเก็บบรรยากาศจุดอื่นๆ แล้วก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกเนาะ ก็วันนี้ยังไงจะพยายามไลฟ์ถี่หน่อย อย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะ หรือว่าอยากชมที่ไหนก็ใส่ใส่คอมเมนต์มาได้นะคะ ตื่นเต้นเนาะอีกห้าชั่วโมงก็จะถึงพิธีเปิดนะคะ มันจะจอดำนิดนึงในช่วงแบบสลับกล้องอะนะคะ ให้เพื่อนๆรอนิดนึงอย่าเพิ่งตกใจ เพราะว่าสาวแซ่บก็พยายามเหมือนกันอ่าภาพยังไม่มา โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปติดตามชมในสปอตต่อไปนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวขอจบไลฟ์ที่หน้าสถานีโตเกียว station ก่อน แล้วเดี๋ยวไปพบกันใน spot หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน